วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่เอ่อน่าทึ่งมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องที่อยู่กึ่งกลางระหว่างความเชื่อ จิตวิทยา แล้วก็เรื่องลึกลับที่แบบยังหาคำตอบไม่ได้ นั่นก็คือปรากฏการณ์ที่เด็กเล็กๆ ทั่วโลกเลยนะ อ้างว่าจำชาติที่แล้วของตัวเองได้
ครับ
แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกัน ก็มีทั้งสารคดีที่ลงพื้นที่ไปคุยกับเด็กๆ ตัวเป็นๆเลย มีคลิปวิเคราะห์เคสทั้งของไทยและต่างประเทศ แล้วก็บทความที่พยายามหาคำอธิบายจากหลาย ๆ มุม เป้าหมายวันนี้คืออยากจะสำรวจกันจริง ๆ จัง ๆ เลยค่ะ ว่าเรื่องราวพวกนี้มีอะไรที่เหมือนกันจนน่าประหลาดใจบ้าง แล้ววิทยาศาสตร์หรือจิตวิทยามองเรื่องนี้ว่ายังไง
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปากต่อปากหรือความเชื่อพื้นบ้านนะ แต่มันเป็นหัวข้อที่นักวิชาการอย่างดรเอียนสตีเวนสันจิตแพทย์จากมหาวิทยาลัยเวอร์จิเนีย เขาใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตของเขาศึกษาอย่างเป็นระบบเลยนะ
ทั้งชีวิตเลยเหรอคะ
ครับ เขาไม่ได้เก็บข้อมูลแค่ สิบถึงยี่สิบ เคส แต่รวบรวมไว้มากกว่า สองพันเจ็ดร้อย กรณีจากทั่วทุกมุมโลกเลย
สองพันเจ็ดร้อย โห นี่มันไม่ใช่จำนวนน้อย ๆ เลยนะ แสดงว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่เรื่องที่กุขึ้นมาเคสสองเคส แล้วจากข้อมูลมหาศาลขนาดนั้นเขาเจอรูปแบบอะไรที่มันน่าสนใจร่วมกันบ้างไหมคะ
เจอครับ และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องนี้น่าค้นหามากๆ อย่างแรกคือ ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดในเด็กช่วงอายุ สองถึงห้า ขวบ
อ๋อ คือช่วงที่เพิ่งเริ่มพูดได้
ใช่ครับ คือพอเริ่มพูดรู้เรื่องก็จะเริ่มเล่าออกมาเป็นฉากๆ แต่ที่แปลกคือ พออายุประมาณ หกถึงเจ็ด ขวบ ความทรงจำพวกนี้จะค่อยๆ จางหายไป
หายไปเลยเหรอคะ
เหมือนหมอกที่ค่อยๆ สลายไปตอนเช้าอะไรแบบนั้นครับ และจุดร่วมที่สำคัญที่สุดคือ เด็กส่วนใหญ่มักจะเล่าถึงการตายที่รุนแรง หรือกระทันหันในชีวิตที่แล้ว
โอเค งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกที่ตัวกรณีศึกษากันเลยดีกว่าค่ะ ฟังแล้วจะได้เห็นภาพชัดๆ ขอเริ่มจากเคสในโลกตะวันตกก่อนเลยแล้วกัน ในสังคมที่ไม่ค่อยมีความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดเป็นพื้นฐาน เคสที่ดังมากๆ คือเด็กชายชาวอเมริกันชื่อเจมส์ไลนิงเกอร์
อ๋อ เคสนี้คลาสสิกมากครับ
ใช่ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากตอนที่เจมส์อายุแค่สองขวบ เขาเริ่มฝันร้ายซ้ำๆ แบบกรีดร้องกลางดึกเลยนะ ฝันว่าตัวเองอยู่ในเครื่องบินที่กำลังตก แล้วก็ไฟลุกท่วม
แค่สองขวบเนี่ยนะ
ค่ะ แล้วพอเริ่มพูดได้เขาก็เริ่มให้รายละเอียดที่มันเหลือเชื่อสำหรับเด็กสองขวบ เขาบอกว่าผมเคยเป็นนักบินขับเครื่องบินรบใบพัดเดียวรุ่นคอร์แซร์
คอแซ
ใช่ค่ะ แล้วยังบอกอีกว่าเครื่องบินของเขาขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินชื่อนาโตมา
อืม
แถมยังจำชื่อเพื่อนนักบินได้ด้วยว่าชื่อแจ็คลาเซน
รายละเอียดมัน มันเฉพาะเจาะจงเกินไปสำหรับเด็กวัยนี้มากนะ ชื่อเรือนาโตมาเนี่ย ไม่ใช่ชื่อที่ได้ยินกันบ่อยๆ ตามการ์ตูนแน่
ที่พีคกว่านั้นคือ มีอยู่วันหนึ่งพ่อแม่เขากำลังดูหนังสือเกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ เจมส์เดินมาเห็นแล้วก็ชี้ไปที่รูปถ่ายกบอีโวจิมาแล้วพูดด้วยความมั่นใจเลยว่า เครื่องบินของผมถูกยิงตกที่นี่แหละ
ๆ หู พ่อแม่เขาก็อึ้งไปเลยสิครับ
อึ้งสิคะ
แล้วเขาก็เลยเริ่มสืบค้นข้อมูลอย่างจริงจัง จนไปเจอว่ามีเรือบรรทุกเครื่องบินชื่อ ยู เอส เอส Natoma Bay อยู่จริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และมีนักบินคนหนึ่งชื่อเจมส์ฮิวสตันจูเนียร์ที่เสียชีวิตในภารกิจแถบอิโวชิมาจริง ๆ ขับเครื่องบินจากเรือลำนั้น
แล้วเพื่อนเขาล่ะคะ
และที่น่าขนลุกคือเพื่อนในฝูงบินของเขาก็มีคนที่ชื่อแจ็คลาเซนอยู่ด้วยจริง ๆ
เดี๋ยวนะคะ แล้วเรื่องรุ่นเครื่องบินที่เขาบอกว่าขับคอแซล่ะ ตรงกันไหมคะ
จุดนี้แหละครับที่น่าสนใจ และเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยกันในส่วนของคำอธิบายอีกที แต่เบื้องต้นคือข้อมูลส่วนใหญ่มันตรงกันจนน่าตกใจ
แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งจากแคลิฟอร์เนีย เด็กชายชื่อฮาร์ลี่ ที่พูดถึงแม่คนก่อนของเขาตลอดเวลา
อืม
ตอนเล็กๆ เวลาถูกแม่ดุ เขาจะร้องไห้แล้วบอกว่าไม่ใช่แม่ของฉัน ฉันจะไปหาแม่ของฉัน ทั้งๆที่แม่ตัวจริงก็ยืนอยู่ตรงนั้น
ครับ
เขาบอกว่าแม่คนก่อนชื่อสเตซี่ แล้วก็เล่าว่าตัวเองเสียชีวิตตอนวัยรุ่นเพราะอุบัติเหตุรถยนต์
ไม่ใช่แค่ความทรงจำที่เป็นข้อมูลแห้ง
โอเค นั่นคือเคสจากฝั่งตะวันตกที่วัฒนธรรมเขาจะออกไปทางกังขาเรื่องแบบนี้หน่อย แต่ทีเนี้ยพอข้ามมาดูในสังคมที่ความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมอยู่แล้ว อย่างในศรีลังกาเรื่องราวมันจะเข้มข้นขึ้นไปอีก
ครับ
มีกรณีของเด็กหญิงชื่อปุรณิมา ที่จำได้ว่าชาติก่อนตัวเองเป็นผู้ชายชื่อจินาดสา
จินาดาสา
ค่ะ เป็นคนทำธูปขาย
เคสนี้มีรายละเอียดที่ตรวจสอบได้แบบเป็นรูปธรรมมาก
ใช่เลยค่ะ เธอบอกว่าเธอทำธูปยี่ห้ออัมบากับเคตาพิชา
ๆ อือหือ
ซึ่งพอไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นยี่ห้อธูปที่มีอยู่จริง และผลิตในหมู่บ้านที่ห่างไกลออกไป แต่ที่มันน่าทึ่งจนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยคือ เธอสามารถนำทางครอบครัวในชาติปัจจุบันของเธอ เดินทางไปบ้านของจินาดาสาที่อยู่ห่างออกไป หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรได้แบบเป๊ะ
โห ร้อยสี่สิบกิโล
ๆ ค่ะ ทั้งๆที่ชาตินี้เธอไม่เคยออกจากหมู่บ้านของตัวเองเลยด้วยซ้ำ
เหมือนมี จี พี เอส ฝังอยู่ในความทรงจำเลยนะ
ใช่เลย
แล้วเมื่อไปถึงที่นั่น เธอก็ทักทายคนในครอบครัวเก่าได้ถูกต้อง เล่าเรื่องราวภายในบ้านได้เหมือนเป็นบ้านตัวเอง
ส่วนเคสคลาสสิกของไทยที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินคือกรณีของครูบัวไขหล่อนาค
อ๋อ ครูบัวไข
เด็กชายชื่อชนะชูมาลัยวงศ์ตอนอายุสามขวด จู่ๆก็บอกพ่อแม่ว่า ผมไม่ใช่ชนะ ผมชื่อบัวไข
อืม
เขาเล่าว่าตัวเองเป็นครูที่พิจิตรแล้วก็ถูกโจรยิงตายตอนกำลังขี่จักรยานไปโรงเรียน
ซึ่งพอครอบครัวลองพาไปที่พิจิตรตามที่เขาบอก เรื่องมันก็ยิ่งชัดขึ้น
ใช่ค่ะ พอไปถึงบ้านของครูบัวไข เด็กชายชนะวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วชี้ตัวภรรยาของครูบัวไขที่ชื่อสวนได้ถูกต้อง
ชี้ถูกคนเลย
ค่ะ แล้วก็ชี้ไปที่ลูกสาวฝาแฝดได้ถูกคน มีตอนหนึ่งที่ครอบครัวลองใจ เอาเข็มขัดหลาย ๆ เส้นมาวางรวมกัน แล้วให้เขาหยิบเส้นที่เป็นของครูบัวไข เขาก็หยิบได้ถูกเผง
โห
แล้วยังบอกด้วยด้วยว่าครูบัวไขเคยมีปืนกี่กระบอก
พอฟังเคสพวกนี้เรียงกัน มันเห็นจุดร่วมที่น่าสนใจมากเลยนะ ซึ่งมันอาจจะบอกใบ้ถึงกลไกอะไรบางอย่างอยู่ด้วยก็ได้
ยังไงคะ
อย่างแรกที่เราคุยกันไปตอนต้นคือเรื่องการตายอย่างรุนแรง ข้อมูลของดรสตีเวนสันชี้ชัดว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเคสทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการตายแบบกระทันหัน ผิดธรรมชาติหรือทารุณ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ทั้งอุบัติเหตุ ฆาตกรรม หรือสงคราม
จริงด้วย ทุกเคสที่เราเล่ามานี่เข้าข่ายหมดเลยนะ เครื่องบินตก รถชน ถูกยิง มันน่าสนใจว่าทำไมต้องเป็นการตายแบบนี้ มันเหมือนกับว่าถ้าตายแบบสงบสงบตอนแก่ ความทรงจำมันอาจจะไม่แรงพอที่จะข้ามภพข้ามชาติมาได้งั้นเหรอคะ
นั่นเป็นข้อสันนิษฐานที่น่าสนใจมากเลยครับ มันเหมือนกับว่าความทรงจำที่ฝังลึกที่สุดในชีวิตเรา ก็มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอารมณ์ที่รุนแรงที่สุดใช่ไหมล่ะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นความสุขสุดๆ หรือความเจ็บปวดสุดๆ บางทีนี่อาจจะเป็นภาวะ พี ที เอส ดี ในระดับจิตวิญญาณ ที่ความรุนแรงของเหตุการณ์ มันประทับความทรงจำนั้นไว้แน่น จนข้ามมาถึงชีวิตใหม่ได้
แล้วจุดร่วมอื่นๆล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
จุดที่สองคือ ความกลัวหรือความชอบที่เชื่อมโยงกัน
อ๋อ
อย่างเคสของเจมส์ไลนิงเกอร์ที่ฝันร้ายเกี่ยวเครื่องบินตก แต่ในขณะเดียวกัน ตอนตื่นเขาก็หมกมุ่นกับการเล่นเครื่องบินจำลองมาก
ค่ะ
หรือเด็กบางคนที่อ้างว่าเคยจมน้ำตายในชาติก่อน พอมาชาตินี้ก็จะกลัวน้ำแบบสุดๆ เข้าใกล้สระว่ายน้ำไม่ได้เลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างความกลัวและความผูกพัน
โอเค เรื่องเล่ารายละเอียดความชอบความกลัว พวกนี้ยังพอจะหาคำอธิบายทางจิตวิทยาได้ แต่เหมือนว่ามันมีหลักฐานทางกายภาพด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หนูว่าอันนี้น่าจะอธิบายยากที่สุดละ
ถูกต้องครับ และนี่อาจจะเป็นจุดที่ท้าทายคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักมากที่สุด นั่นคือเรื่องปานและรอยแผลเป็น ที่มันดันไปตรงกับบาดแผลในชาติที่แล้ว
ยังไงคะ
ยกตัวอย่างเคสปูรินิมา เด็กหญิงชาวศรีลังกา เธอมีปานเป็นกลุ่มที่หน้าอกด้านซ้าย ซึ่งมันตรงกับตำแหน่งที่จีนดาซาถูกซี่โครงหักทิ่มปอดจนเสียชีวิต ตามที่ระบุไว้ในรายงานการชันสูตรพลิกศพแบบเป๊ะ
เดี๋ยวนะคะ นี่คือมันตรงกับเอกสารทางการแพทย์เลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่คำบอกเล่า
ๆ ใช่ครับ ตรงกับบันทึกการชันสูตรเลย
โห
หรืออย่างเคสครูบัวไข่ในบ้านเรา เด็กชายชนะมีรอยแผลเป็นเล็ก ๆ ที่ท้ายทอยและหน้าผากมาตั้งแต่เกิด
ค่ะ
ซึ่งครอบครัวยืนยันว่าไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุใด ๆ ในชาตินี้ ปรากฏว่าตำแหน่งมันตรงกับรูกระสุนเข้าออกของครูบัวไข่พอดีเป๊ะ
เป๊ะเลยเหรอคะ
ครับ ดรสตีเฟนสันเลยบอกว่าปานนี่แหละคือหลักฐานชิ้นสำคัญที่สุด เพราะมันเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กยังเป็นตัวอ่อนในครรภ์มันไม่น่าจะเกิดจากการชี้นำของผู้ใหญ่หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมได้เลย มันเหมือนกับว่าบาดแผลทางกายภาพมันถูกพิมพ์ข้ามมาด้วย
โห พอมาถึงเรื่องปานนี่มันไปไม่เป็นเลยนะ มันยากที่จะปฏิเสธจริง ๆ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้ หนูว่าหลายคนคงจะเริ่มเชื่อไปแล้ว แปดสิบ-เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ทีนี้เรามาลองพลิกเกลี่ยนดูอีกด้านกันบ้าง ถ้าถ้าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่การระลึกชาติจริง ๆ ล่ะ มันพอจะมีคำอธิบายอื่นอีกไหมคะ
นี่เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะการจะยอมรับปรากฏการณ์ที่มันขัดกับความเข้าใจพื้นฐานของเราได้ เราต้องแน่ใจก่อนว่าได้ตัดความเป็นไปได้อื่น ๆ ออกไปหมดแล้ว
มีการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมากในสารคดีเรื่องหนึ่งค่ะ
ครับ
นักจิตวิทยาที่ศึกษาเรื่องการหลอกลวงและความทรงจำ เขาอยากจะทดสอบพลังของความบังเอิญดูบ้าง เขาเลยให้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมอลลี่ แต่งเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่ชื่อเคที่ขึ้นมาสดๆเลยนะ คือจินตนาการล้วน
ไม่ได้มีข้อมูลชี้นำอะไรเลยให้แต่งขึ้นมาเองทั้งหมด
ๆ ใช่ค่ะ มอลลี่ก็เริ่มเล่า เคที่อายุสามขวบ ผมสีแดง ตาสีฟ้า เธอชอบไปเที่ยวทะเลมาก วันที่เธอหายไป เธอใส่ชุดสีชมพูมีลายดอกไม้ แล้วเธอก็ถูกสัตว์ประหลาดกัดจนเสียชีวิต
อืม ก็ฟังดูเหมือนจินตนาการของเด็กทั่วไป
ใช่ไหมคะ แต่ผลลัพธ์ที่น่าตกใจก็คือ เรื่องที่เธอแต่งขึ้นมาทั้งหมด ดันไปตรงกับรายละเอียดของคดีลักพาตัวและฆาตกรรมเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างไม่น่าเชื่อ
จริงเหรอ
จริงค่ะ เด็กที่เสียชีวิตคนนั้นมีผมสีแดง ตาสีฟ้าอายุสามขวบ
โห
วันที่ถูกลักพาตัวก็ใส่เสื้อยืดสีชมพูลายดอกไม้ และครอบครัวก็อาศัยอยู่ใกล้ทะเลจริง
เหลือเชื่อมาก นี่คือความบังเอิญล้วนๆเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ นักวิจัยเลยตั้งข้อสังเกตว่า ลองคิดดูสิว่า ถ้ามอลลี่อ้างว่านี่คือชีวิตในชาติก่อนของเธอ มันคงจะกลายเป็นเคสระลึกชาติที่น่าทึ่งที่สุดในโลกเคสหนึ่งเลยทีเดียว
อ๋อ
แต่เคสนี้มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความบังเอิญสามารถสร้างเรื่องราวที่ดูเหมือนจริงขึ้นมาได้อย่างทรงพลังมากจริง
ซึ่งการทดลองนี้มันสำคัญมากนะ เพราะมันสอนให้เราระวังอคติในการยืนยัน
ๆ ค่ะ
คือสมองเราเก่งมากในการหาความเชื่อมโยง พอเราอยากจะเชื่ออะไรบางอย่าง เราก็จะมองหาแต่ข้อมูลที่สนับสนุนความเชื่อนั้น
แล้วก็มองข้ามข้อมูลที่ขัดแย้งไป
ใช่ครับ ทีนี้พอมองย้อนกลับไปที่เคสเจมส์ไลนิเกอร์ด้วยสายตาที่กังขามากขึ้น เราก็จะเริ่มเห็นร่องรอยของคำอธิบายอื่น
อ๋อ ที่บอกว่าจะกลับมาคุยกันเรื่องรุ่นเครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ฝ่ายที่โต้แย้งก็ชี้ให้เห็นว่าพ่อของเจมส์เองก็เป็นคนที่สนใจเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองอยู่แล้ว มันมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะป้อนข้อมูลให้ลูกโดยไม่รู้ตัว หลังจากที่เห็นว่าลูกสนใจเครื่องบินเป็นพิเศษ
อืม
และที่สำคัญคือ มีการพบว่าเรื่องราวของเจมส์มันมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ตรงกับข้อมูลประวัติศาสตร์ที่ถูกค้นพบทีหลัง
อ้าว
อย่างตอนแรกเจมส์ยืนยันว่าขับเครื่องบินรุ่นคอแซร์แต่พอมีคนแย้งว่านักบินตัวจริงในประวัติศาสตร์ที่ชื่อเจมส์ฮุสตันจูเนียร์เนี่ยเขาขับเครื่องบินรุ่น เอฟ เอ็ม ทู Wildcat ต่างหาก
ค่ะ
หลังจากนั้นคำบอกเล่าของเจมส์ก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปตามข้อมูลใหม่นั้น ครอบครัวก็อาจจะเลือกที่จะเปิดเผยเฉพาะข้อมูลที่มันตรง และละเลยข้อมูลที่มันขัดแย้งไป
อ่า พอมีข้อมูลแบบนี้เข้ามา มันก็ทำให้เรื่องราวดูซับซ้อนขึ้นนะ มันไม่ใช่ภาพขาวดำที่ว่าจริงหรือไม่จริงอีกต่อไป แล้วในทางจิตวิทยาล่ะคะ เขามีทฤษฎีอะไรมาอธิบายเรื่องนี้บ้าง
มีทฤษฎีที่น่าสนใจอยู่สองสามอย่างครับ อย่างแรกเรียกว่า cryptomnesia
คริปโตอะไรนะคะ
Cryptomnesia หรือความทรงจำที่ถูกลืมที่มาครับ มันคือปรากฏการณ์ที่เราจำข้อมูลอะไรบางอย่างได้แม่นเลยนะ แต่เราลืมไปแล้วว่าได้ข้อมูลนั้นมาจากไหน
อ๋อ
อาจจะเคยได้ยินจากทีวีตอนเด็กๆ หรือได้ยินพ่อแม่คุยกันแว่วๆ แล้วสมองเราก็เกิดการจัดเก็บไฟล์ผิดพลาด ไปแปะป้ายว่ามันคือความทรงจำดั้งเดิมของเราเอง
อ๋อ เหมือนเราคิดไอเดียอะไรเจ๋งๆ ออกมาได้ แล้วก็ภูมิใจมากว่าเป็นความคิดของเราคนแรก แต่จริง ๆ แล้วเราอาจจะเคยอ่านเจอในหนังสือเล่มไหนสักเล่มเมื่อนานมาแล้วจนลืมไปแล้วแบบนี้หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ และที่มันซับซ้อนคือ คนคนนั้นไม่ได้โกหกนะ เขาเชื่อสุดใจจริง ๆ ว่านั่นคือความทรงจำของเขา
อืม
มันเลยยากมากที่จะแยกแยะออกจากความทรงจำที่อาจจะเป็นของจริง อีกทฤษฎีหนึ่งที่ทำงานควบคู่กันคือ confabulation
Confabulation
หรือการสร้างความทรงจำเสมือนครับ นี่คือกระบวนการที่สมองของเราพยายามจะเติมเต็มช่องว่างของความทรงจำด้วยเรื่องราวที่มันสมเหตุสมผล
เพื่อให้จิ๊กซอว์ในหัวมันต่อกันติด
ใช่ครับ ทำให้เรื่องเล่ามันดูกลมกล่อม เป็นตัวเป็นตะและสมจริงขึ้นมา ทั้งที่บางส่วนอาจจะถูกเสริมเติมแต่งขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว
แล้วปัจจัยทางวัฒนธรรมมีผลมากน้อยแค่ไหนคะ อย่างเคสในไทยหรือศรีลังกา
มีผลอย่างมากครับ ในสังคมที่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว อย่างในศรีลังกาหรือไทย พอมีเด็กเริ่มเล่าเรื่องทำนองนี้ ผู้ใหญ่ก็จะให้ความสนใจ ตั้งใจฟัง แล้วก็อาจจะถามคำถามชี้นำโดยไม่ตั้งใจ
แล้วจำได้ไหมว่าบ้านเก่าอยู่ไหน
แล้วพ่อแม่เก่าชื่ออะไร อะไรแบบนี้ครับ การให้ความสนใจแบบนี้มันอาจจะเป็นการส่งเสริมให้เด็กพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ผู้ใหญ่พอใจ
ในขณะที่ในสังคมตะวันตก พ่อแม่อาจจะบอกว่าเลิกพูดจาไร้สาระได้แล้ว แล้วเรื่องมันก็อาจจะจบไปตั้งแต่ตรงนั้น
ก็เป็นไปได้
พอฟังแบบนี้แล้วก็เห็นภาพเลยนะว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างที่ซับซ้อนมากๆ โอเค เราได้เห็นเรื่องราวที่น่าทึ่ง มีรายละเอียดที่ยากจะปฏิเสธโดยเฉพาะเรื่องปานกับรอยแผลเป็นที่มันไปตรงกับบันทึกการตายอย่างเหลือเชื่อ
ซึ่งนั่นยังคงเป็นจุดที่คำอธิบายทางจิตวิทยายังเข้าไปไม่ถึงจริง ๆ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีคำอธิบายทางจิตวิทยาที่ทรงพลัง มีหลักฐานเรื่องความบังเอิญที่ชี้ว่า สมองเรามันมหัศจรรย์ แล้วก็เล่นตลกกับเราได้มากกว่าที่คิด
ครับ
สุดท้ายแล้ว ปรากฏการณ์นี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาที่ตั้งอยู่บนรอยต่อจริง ๆ ระหว่างความเชื่อ ประสบการณ์ส่วนตัว และการทำงานที่ซับซ้อนของสมองมนุษย์
ใช่ครับ และไม่ว่าท้ายที่สุดแล้วการระลึกชาติจะมีอยู่จริงหรือไม่ก็ตามนะ แต่เรื่องราวเหล่านี้มันชวนให้เราตั้งคำถามที่มันใหญ่และลึกซึ้งกว่านั้น
คำถามที่ว่านั่นคืออะไรคะ
คำถามทิ้งท้ายก็คือ ปรากฏการณ์เหล่านี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของความทรงจำและจิตสำนึกของมนุษย์ ความทรงจำของเรามันเป็นของเราจริง ๆ หรือเป็นแค่ข้อมูลที่ล่องลอยอยู่ แล้วเราบังเอิญไปรับเข้ามา และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์ในการทำความเข้าใจและต่อสู้กับความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างความตายได้อย่างไร บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับคำถามที่เรื่องราวเหล่านี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดต่อก็ได้ครับ